เราจะเป็นคู่มั่นกันต่อเมื่ออยู่ต่อหน้าพ่อแม่เท่านั้น
พรุ่งนี้แกไปไล่ผู้หญิงคนนั้นออกซะ
ที่แท้ ก็เป็นฝีมือคุณนี่เอง
แล้วเธอจะทำไมเหรอ ไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลย ดูสิมือเธอสกปรกหมดละ
ทำอะไรคุณแม่เนี่ย
ชนภาษาถูกคนจับตัวไปข่มขู่
อยากจะทำตัวเป็นฮีโร่ปกป้องคนอ่อนแองั้นเหรอฮะ
สามีชั่วคืนศุกร์-เสาร์-อาทิตย์นี้นะคะ ดูท่าว่าชีวิตของชนพรรษาจะมีแต่เรื่องดราม่าเข้ามาไม่หยุดเลยค่ะ
เราจะเป็นคู่มั่นที่รักกันดีต่อหน้าคนอื่น แต่ว่าพอลับหลังอะพี่รอดูแล้วกัน เมย์รับรองเลยค่ะ ว่าพี่จะไม่มีทางมีความสุขอย่างที่พี่หวังแน่
ฉันตัดสินใจแล้วค่ะ เพื่อความสบายใจของทุกคน ฉันขอลาออก
แต่ต่อให้ฉัน จะเก่งสักแค่ไหน
ไป
ชนภาษาถูกคนจับตัวไปข่มขู่
แล้วนายรู้เปล่าว่าใครเป็นคนทำ
ไอ้กระซ่า
อุ้ยแต่ละคุณคะคุณคะลูกค่ะคุณ
ที่แกทำอยู่เนี่ยมันก็เป็นแค่ไอ้โง่ที่โดนผู้หญิงหลอกเท่านั้นแหละเว้ย
สามีชั่วคืนทุกคืนวันศุกร์-เสาร์-อาทิตย์ 20:30 น.